เหรอ ลองกันเดี๋ยวลากเรือออกใช่ไหมรถออกเนี่ย มันก็จองสองคันนะเด็ก เดี๋ยวโทรบอก
9,000อันนี้ของใครอ่ะ อ๋อของพี่
โอเคแค่นี้ก่อน ดีครับ
พี่สวัสดีครับ โอ้มีองค์เนี้ยมันไปขัดไปถูไป
ตรงนี้ที่ส่งมาทางไลน์
แล้วผมบอกว่าไง
ที่บอย บอกว่าราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้ก็ให้มาเข้ามาที่ร้านมาดูที่ร้าน
คือองค์นี้มันพระเขาไปทำอะไรไม่รู้ขัดขัดถูถู
โอ้โหใช่ไหม
ใช่ครับ
แตกด้วยฮะ
แตกด้วยขัดด้วยถูด้วย
ใช่แตกด้วย
<laughs> ทำทุกอย่างเลย
แตกด้วยครับ
ทำให้ดูไม่ออกเลย
แตกด้วยครับที่ส่งในทางไลน์ให้ดู
พอผมส่งมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วองค์นี้พี่ปล่อยกี่บาท
เอาแล้วแต่พี่บอยให้ครับ
แตกแตกขัดขัดถูถู10,000แล้วกันเอา
10,000
อ่ะองค์เดียวพอ
มากกว่านี้หน่อยได้ไหม
อีก1,000นั่น10,000
โอเค
นะขัดขัดถูถูแต่งแต่ง ตังมาไอ้ไปหยิบตังมาใหม่ดิ้
ได องค์เดียวใช่ไหม
องค์เดียวพอครับ <laughs> องค์เดียวก็ลุ้นละ องค์เดียวก็ ไอ้หยิบตังค์หน่อยหยิบตังค์หน่อยดิ ไอ้ชายเยอะ อ่ะยืมก่อนนี่โอ้โห อ่ะยืม100,000ก่อน
บอยดูนี่องค์นี้หน่อย
นะผมดูให้ ทำไมต้องมาโชว์หน้ากล้องตลอดเลยวะเนี่ย
เมื่อกี้เขาเรียกผมหลังแม่กองนะ
หยิบตังค์มาก่อนยืม 100,000ลีลาเยอะจริงๆเลยโอ้ลีลาเยอะชิบหายเลย
โอ้ ไม่ใช่ต้องลีลาหน่อยสิ หลังแม่กองต้องลีลาหน่อยดิ
อันนี้ 9,000พี่
นี่เป็นรุ่นหนึ่งป่ะ
รุ่นหนึ่งที่แบบงงที่สุด
โอ้
ขัดขัดแต่งแต่งในตูนี่11,000ฮะ รุ่นหนึ่งที่เหมือนจะเป็นรุ่นเก
เหรอ
เดี๋ยวต้องไปนั่งดูครับเดี๋ยวใช้สอง
เอ้เกินว่า12 1 2 3 4
ไอ้ 12ให้พี่เลยอ่ะ
7 8 9
แถม
ที่ใช้12ให้พี่เลยอ่ะ องค์เดียวองค์เดียวองค์เดียว